สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มิน วันนี้มินไปบ้านน้องสาวมาค่ะ ได้เห็ดนางฟ้าภูฐานมา ดอกกำลังน่ากินเลยค่ะ เมนูวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเห็ดนางฟ้าภูฐานนี่แหละค่ะ เมนูวันนี้ ต้มยำปีกไก่ใส่เห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ มีปีกไก่บน ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี น้ำพริกเผา พริกจินดาสุก พริกจินดาแห้ง หอมแดง แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ล้างผักทุกอย่างให้สะอาดค่ะ ล้างเห็ดนางฟ้าให้สะอาดด้วยเช่นกันค่ะ จากนั้นนำเห็ดนางฟ้ามาฉีกออกเป็นดอกหนึ่งฉีกออกเป็นสักประมาณ 3 ชิ้นนะคะ เราจะไม่ใส่ทั้งดอกนะคะ เราจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะทำให้กินง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ไปหั่นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศหั่นเป็น 4 ชิ้นนะคะ 1 ลูกหั่น 4 ชิ้นค่ะ มะนาวก็ฝานเอาไว้เช่นกันค่ะ มินใช้มะนาว 1 ลูกนะคะ เพราะจะมีน้ำมะขามเปียกอีกค่ะ ตะไคร้หั่นแฉลบค่ะ หั่นแฉลบแฉลบเป็นบางๆค่ะ ข่าหั่นเป็นแว่นๆไว้ค่ะ แว่นบางๆนะคะ ต้นหอมกับผักชีหั่นเป็นท่อนๆไว้ค่ะ ท่อนไม่ต้องยาวมากนะคะ เอาพอดีพอดีค่ะ เตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูเครื่องปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรส พริกเผา น้ำมะนาว และก็เกลือค่ะ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปตำพริกกันก่อนค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นนำน้ำใส่หม้อตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำประมาณ2ถ้วยนะคะ จากนั้นนำเครื่อง ต้มยำใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงค่ะ และตามด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยพริกแกงค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ตั้งไฟรอให้เดือดค่ะ จากนั้นปิดฝาหม้อทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ปีกไก่บนลงไปค่ะ จากนั้นปิดฝาหม้ออีกครั้งค่ะ ปล่อยให้เดือดจนไก่สุกค่ะ ช่วงนี้ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลากับผงปรุงรสไปก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียกอย่าเพิ่งใส่ค่ะ รอให้ไก่สุกก่อนค่ะ ตั้งไฟต่อให้เดือดค่ะ รอให้ไก่สุกจนเปื่อยค่ะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ เพราะปีกไก่บนมันจะหนานิดนึงค่ะ ต้องต้มจนเปื่อยถึงจะกินอร่อยค่ะ ปรุงรสให้ได้ความเค็มตามที่เราชอบก่อนค่ะ น้ำมะขามเปียกอย่าเพิ่งใส่นะคะ ไว้ใส่ไปตอนท้ายๆค่ะ ไก่สุกแล้วค่ะ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ใส่ไปประมาณ2ทัพพีนะคะ ตามด้วยเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาหม้อทิ้งไว้ให้เดือดจนเห็ดสุกค่ะ เห็ดสุกดีแล้วบีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำพริกเผา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แล้วคนให้ละลายค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำปีกไก่ใส่เห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ